แล้วจะออกมาพูดทำไมนะครับ ประกาศน้องหายในเป็นมุกดาหารนะครับกี่โมงก็มึงไปแหกตาดูนะครับนะเนี่ยเขาเรียกว่าคนประสบการณ์น้อยนะครับนะครับบุญนะครับ นะครับเพจมุกดาหารนะเขามาแจ้งอีกวันหนึ่งหรือเปล่านะครับว่า อิ้วนะครับการประกาศเพจนะครับมันไม่เกี่ยวนะครับมันไม่เกี่ยวนะครับมันจะเอาเพจมาอ้างมันไปได้ยังไงนะครับมันต้องฟังชาวบ้านชาวบ้านเขาอยู่ในพื้นที่ เพจมันไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะครับนั่นนะขอให้ลุงมงคลมีความสุขความเจริญที่ช่วยกันดันช่องเล็กๆแต่ละช่องนะครับให้ได้รู้จักกันนะครับยินดีนะครับนะครับด้วยความยินดีนะครับนิพนธ์ลิทัศโสนะครับเอ้านะครับชาแนล <coughs> น้องซัมเมอร์นะครับว่า นี่นะนี่แหละครับเห็นไหมล่ะ นะครับ เราจะไปพูดถึงเรื่องนะครับเพจมุกดาหารทำไมมันคนละเรื่อง นะครับเพจมุกดาหารเนี่ยมันไม่ใช่แน่นอนนะครับชาวบ้านแหละแน่นอนที่สุดนะครับเพราะตื่นมานะครับชาวบ้านเขารู้นะครับ นะครับเขาเป็นการคำนวณหรือว่าเป็นการดักหน้าอะไรก็ได้นะครับนะเพจมุกดาหารนะโอ้โหใครจะไปนะครับใครจะไปอันนี้นะครับใครจะไปยกมาเป็นประเด็น นะครับ คุณพวกคุณนะครับบุญเป็นแค่ชาวบ้านนะครับคุณไม่รู้เทคนิคหรอกว่าเขาจะต้องนะครับเขาจะไปเชื่อเพจไหมเขาไม่เชื่อหรอกนะครับเพราะเพจมุกดาหารเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นการนะครับ แบบอย่างน้าฝนเนี่ยนะครับลองไปฟังช่องพี่หลวงนะครับนะ น้าฝนนะครับเขา ไลน์ไปหรือว่าเขานะครับ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรนะส่งข้อความไปนะครับส่งข้อความไปที่เพจมุกดาหารนะครับเขาคำนวณนะว่าเขาต้องดักทางเลยนะครับทำไมต้องว่า7 นาฬิกาขึ้นไป7 โมงอ่ะถ้าเป็นลุงมงคลนะครับลุงมงคลจะต้องดักไว้ตั้งแต่6 โมงเช้านะครับเผื่อมีใครเห็นรถที่แปลกๆนะครับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับตั้งแต่6 โมงเช้าเนี่ยนะครับนั่นแหละเขาเรียกว่าเขาดักนะครับน้าฝนนี่ก็ฉลาดนะครับ เพราะน้องหายอ่ะนะครับ มันหาย8 โมง 9 โมงก็จริงมันต้องดักเอาตั้งแต่6 โมงนะครับเผื่อมีรถแปลกๆหรือใครแปลกๆเนี่ยนะครับเข้ามาในหมู่บ้านนะครับหรือว่ามีรถวิ่งผ่านนะครับที่สภอ.กกตูมผ่านจอนะครับจอ CCTV หรือกล้องวงจรปิดเข้ามานะก็ช่วงจังหวะ ระยะเวลานั่นนะเขาต้องดักเอานู่นนะครับไม่ใช่ไปดักเอา9 โมงนะครับมันรถคันนี้นะครับผ่านนะครับสภอ.กกตูมมาตั้งแต่6 โมงแล้วตั้งแต่7 โมงแล้วนะครับ แล้วมีคนมาเห็นรถคันนี้นะครับที่ อะไรอะที่หมู่บ้านกกอกเนี่ยก็เห็นอยู่นะ นะก็สมมุตินะครับนะ ทำไมมัน มาตรงนี้ 8 โมงนะครับเห็นไหมเขาเห็นที่นู่นนะครับ6 โมงอ่ะนะครับแล้วเขามาเห็นที่ขับเลยผ่านหมู่บ้านกกอกไปเนี่ยนิดเดียวนะครับทำไมมัน 9 โมงอะไรอย่างนี้นะครับเขากันไว้นะครับคนเรานะครับเขาต้องกันไว้นี่แหละเขาเรียกว่าคนฉลาด นะครับ นะครับที่เตี้ยเล่นนะครับน้าแตนะครับใหญ่เลยลุงนะครับไปแอบส่องมานะครับนะก็มันไม่มีอะไรจะเล่นแล้วนะครับมันไม่มีอะไรจะเล่นแล้วมันก็คงจะน่าจะเล่นไปในลูกทรพีนะครับแต่ถ้ามันไปเล่นอย่างอื่นเนี่ยมันจะไปขัดกับทนายเขานะครับมันจะทำให้คดีนี้สับสนวุ่นวายไปเยอะนะครับมันก็จะไม่เป็นเรื่องไงนะครับเดี๋ยวคดีมันก็จะไม่เป็นคดีนะครับนั่นนะครับปล่อยเขาเล่นไปนะครับนะถ้าเขาเล่นว่ายังสงสัยน้าแตอยู่ถ้าเขาเล่นว่ายังสงสัยนะครับในครอบครัวของน้าแตเขาอยู่นี่นะครับถ้าเขาเล่นและยังสงสัยลูกของยายสมควรเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับถ้าเขาเล่นไปนะครับคดีมันก็นะครับสับสนนี่นะครับมันจะเกิดความสับสนนะครับมันจะเกิดความแตกแยกในสมองของทนายเขานะครับทนายเขาต้องเข้าไปฟังแน่ นะครับเขาต้องเข้าไปฟังเขาไปเก็บข้อมูลไงนะครับเอ้ามันไปขัดสนกับที่เขาตั้งว่าเด็กหายนะครับ เด็กหลงป่าขึ้นเขาหรือว่าเด็กหนีไปกับอะไรอย่างนี้นะครับมันว่าเด็กเดินไม่ได้นะครับว่า มันว่าเด็กเดินไม่ได้จะบ้านะครับเด็กพิการนะครับ นะครับเดินหลงในดงหลวงนะครับ นะครับแก้ข้อกล่าวหาที่โดนดูดีกว่าไปด่าน้าแทนะครับนะครับใช่ครับนะลบธงชาติทั้งหมดแถวตรงนะครับค่อยเป็นเบาหวาน นะครับจริงๆนะครับ นะครับพวกนี้นะครับชาวบ้านเขาให้การนะครับตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว นะชาวบ้านเขาให้การตั้งแต่ครั้ง